ดูไปก่อนครับผมไม่เล่น ไปก่อนครับ เป็นคลิปสั้นๆนะที่ผมทำ อุ้ยเย็ดแม่ ฝนตกมุนตานู ก็ตั้งแต่นี้ว่าแต่เดี๋ยวคุณไม่ตก <laughs> ดูไปก่อนครับผมไม่เล่น ไปก่อนครับ เบอร์ที่กูไม่เบรกเลย โอเคนะก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับวันนี้ชนะคุณซื้อมาพ่อผมโชว์คุณคนเดิมนะจ๊ะเอ้ย กลับไปช่องหลังก็ได้เนาะเอ้ยกลับไปช่องหลังๆได้นะ คลิปนี้รถสิบล้อขี่โคตรเที่ยเลยนะเมื่อกี้เห็นยัง เอ้ย โคตรเที่ยเลย ไปเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลยนะจ๊ะ เราเลี้ยวซ้ายกำลังกลับบ้านนะตอนนี้เราก็กลับจากโรงเรียนนะกำลังมุ่งหน้ากลับบ้านกันนะ แต่ดู ทางนู้นนะดูฝนดูฝนนะโอ้โหดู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 ฝนนะ ไม่กล้าเราต้องไปทางนี้นะไปทางที่ว่าอ่าแบบว่าเออเออเออเขาเรียกอะไรวะ <laughs> ทางเลี่ยงฝนนะเออเอ้ยฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วเบอร์ ฝนตกแล้วนี่ โอ้เย็นเจี๊ยบเลย ขี่รถเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบเลยร้อนวูวูบาบาเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบปะปนกันไปนะครับนะเออตอนนี้พ้นเลยตกนั่นแล้วครับตอนนู้นพ้นกำลังน่าจะว่าตกเออ ผมไม่ไปอ่ะผมไปใส่เดี๋ยวผมเปียก <laughs> ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะจ๊ะ เห็นยัง หล่อไหมทุกคน <laughs> หล่อไหม หล่อไหมคนในกล้องโอ้โคตรหล่อเลยครับ จะแซงยังไงวะ ทางก็เล็กถนนก็ลื่น ไปไปได้ครับ เดี๋ยวแต่วี ผมขอแซงก่อน เลี้ยวซ้ายนะจ๊ะ เอา ฝนตกหนักกว่าที่นี่ ดูทุกคนถนนเปียกเลย ในกล้องเห็นชัดไหมว่าว่าถนนเปียกดูด่ะ โอ้โห ดีนะมึงตกซะก่อน ถ้ากูมาเร็วกว่านี้นะโอ้โห เปียกแน่ๆเลย <laughs> อ้าวต้องเบรกนะทุกคนถนนลื่น โอ้ตุ๊ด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 กินเลนคนอื่นด้วยนะ <laughs> ไม่เป็นไรรถไม่มาถ้ารถมาอย่ากินเลนนะจ๊ะ ดูทุกคนน้ำ ดู ดู เปียกนะครับ รถเบรกดังเลยนะ เอียดเอียดเลยนะ แสดงว่าเรายังโชคดี ที่ฝนไม่ตกใส่เอ้ย โอ้โหไปไม่ได้เลยครับท่าน ว้าว ไปไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ไปเลยจ้า ยังไม่แดงครับยังไม่แดงยังไม่แดงนะครับท่านนะเออ <coughs> ไอ <laughs> โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งปิ้งอ่าเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมลงนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะที่ผมทำ อุ้ยเย็ดแม่ อุ้ยเย็ดแม่ ล้อรั่ว ทำไมล้อบัดวะ ทำไมสะบัดวะ เฮ้ย เหยียบอะไรวะเมื่อกี้ ผมไม่ได้ขี่เร็วนะเทโค้งเร็วได้เทเลยทำไมล้อกูสะบัดวะ โอ้โหไอ้เหี้ย โคตรเสียวเลย ที่จริงได้นอนเกลือกกลางพื้นนะโอ้โห ไอ้ป่าเอ้ย โอ้ย ใจหายใจคว่ำหมดแล้วกู โอ้ย ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย